สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม
ครับข้อหกนะครับอ่าเขากำหนดผลบวกชุดนี้นะครับมีค่าเท่ากับ a ส่วน b นะครับแล้วเขาก็บอกอีกว่าหรมของจำนวนเต็ม a กับ b ตัวนี้เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งนะครับอ่าแล้วถามว่าจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะครับที่หาร b ลงตัวเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับอ่าตรงประโยชน์ที่บอกว่าหรมของจำนวนเต็ม a กับ b นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับเขากำลังบอกเราว่า a ส่วน b เนี่ยถูกเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเอง นะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำทีนี้เราลองหาผลบวกของตัวเลขชุดนี้ก่อนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ นะครับบวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสี่ แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าสี่ จริงๆต้องบวกต่อไปเรื่อยๆอีกนะครับบวกไปเรื่อยๆ นะครับเอามาบวกไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะได้ศูนย์จุด นะครับอันนี้ได้หนึ่ง หลักนี้ได้ห้านะครับสี่ ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับเพราะฉะนั้นเราเดาได้เลยว่าถ้าบวกไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ ไปเรื่อยๆนะครับหรือก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ ซ้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังสั่งให้เราแปลงทศนิยมซ้ำนะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเอง ครับทีนี้วิธีการแปลงทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับ ขั้นแรกเราก็จะให้ x เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับทศนิยมซ้ำชุดนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ห้าสี่ ห้าสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ห้าสี่ เนี่ยเป็นตัวซ้ำนะครับเรากำลังจะทำการเลื่อนจุดทศนิยมนะครับวิธีการเลื่อนจุดก็คือเอาสิบหรือร้อยหรือพันคูณก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเลื่อนจุดกี่ตำแหน่งนะครับทีนี้มันซ้ำห้าสี่เราก็ควรจะเลื่อนแล้วให้มันกลายเป็นจุดห้าสี่ห้าสี่ซ้ำนะครับ ถ้าลองเลื่อนหนึ่งตำแหน่งก็กลายเป็น หนึ่งจุดห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ ซ้ำก็ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งเอาสิบคูณกับสมการที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น สิบ เอ็กซ์ นะครับนี้สิบคูณก็เลื่อนเป็นหนึ่ง หนึ่งตำแหน่งนะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ ไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าเป็นสมการที่สองนะครับ เราไปทำการเลื่อนจุดอีกเช่นกันนะครับ เวลาเลื่อนจุดต้องเลื่อนให้ ตัวซ้ำคงที่คือต้องเป็นจุดห้าสี่ห้าสี่ซ้ำนะครับจากตรงนี้ถ้าเราเลื่อนแค่หนึ่งตำแหน่งมันจะกลายเป็น สิบห้าจุดสี่ห้า นะครับไม่ใช่ห้าสี่สามเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ก็ต้องเอา สิบคูณไปอีกนะครับอ่า อ่าคือเอาพูดง่ายคือว่าเอาพันคูณตัวนี้นั่นเองนะครับคือเลื่อนไปสามตำแหน่งอ่าเอา หนึ่งพัน นะครับคูณกับสมการที่หนึ่งนะครับก็เป็น พัน เอ็กซ์ นะครับ พันคูณก็เลื่อนไปสามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามนะครับก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าสี่ ห้าสี่ ซ้ำไปเรื่อยๆให้ตรงนี้เป็นสมการที่สามนะครับ ทีนี้สังเกตว่าสมการที่สองกับสมการที่สามเนี่ยมันมีจุดห้าสี่ห้าสี่ซ้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราจับลบกันส่วนที่ซ้ำก็จะหมดไปนะครับอ่าก็เอาสมการที่สามลบกับสมการที่สอง หนึ่งพัน ลบกับสิบนะครับก็มีค่าเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ x นะครับอันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จุดห้าสี่ห้าสี่สาม กับ หนึ่งจุดห้าสี่ห้าสี่สาม ลบกันก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับส่วนซ้ำเนี่ยมันตัดกันไปเรียบร้อยนะครับก็ย้ายข้างนะครับเราก็จะได้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ส่วน เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับทอนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับพอทอนเสร็จก็จะมีค่าเป็น สิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็มีค่าเท่ากับ a ส่วน b เพราะฉะนั้นเนี่ย b ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับเพราะ b เป็นตัวส่วนก็คือ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ทีนี้เราลองเขียน b ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะก่อนนะครับหนึ่งร้อยสิบก็คือสองคูณห้าแล้วก็คูณกับ สิบเอ็ดนะครับซึ่งทั้งสอง ห้าสิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจำนวนเฉพาะที่หาร b หรือหนึ่งร้อยสิบลงตัวทั้งหมดก็มีสอง ห้า สิบเอ็ดซึ่งมีทั้งหมดสามตัวนะครับเพราะฉะนั้น มีจำนวนเฉพาะ ทั้งหมด นะครับ ที่หาร b นะครับอยู่สามตัว นั่นเองนะครับก็ตอบตัวเลือกที่สาม